อืม หนามบอล เลยหนามบอลมา อืม เลี้ยวซ้ายไป อ๋ออ๋อหมายถึงว่าบ้านหมีเนี่ยตรงไปไม่ต้องเลี้ยวตรงไปจะอยู่ซ้ายมือติดถนนเลยเนาะ ชื่อร้านพิกุลขายกับข้าว ซ้ายมือ อ๋อ